สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลครับวันนี้แล้วก็แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับโดยน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ ก็วันนี้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมก็ พูดถึงเรื่องของสรรพคุณนะครับน้ำหมักสมาร์ทโกทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงสัตว์นะครับจะเป็นแพะจะเป็นแกะ เลี้ยงวัวก็ได้นะครับเลี้ยงควายเลี้ยงกระบือก็ได้หรือว่าพี่น้องที่ใช้น้ำหมักสมุนไพรสำหรับการผสมอาหารให้สัตว์เลี้ยงของท่านภายในบ้านก็ได้นะครับ สรรพคุณสำหรับการ ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับไปทราบรายละเอียดกันจากนี้ครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติพื้นบ้านนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับภูมิปัญญาโบราณที่ ใช้ในการดูแลสัตว์นะครับโดยตรงนะครับ Smart Goat Farm นะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทแบบแกลลอนนะครับขนาดบรรจุ1ลิตรครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับก็ทั้งเป็นแบบ ผสมน้ำนะครับ สรรพคุณสำหรับการ ดูแลสุขภาพแพะแล้วก็การใช้นะครับแบบผสมน้ำให้แพะกินให้สัตว์กินนะครับ แบบผสมอาหารนะครับมีทั้งแบบผสมอาหารนะครับแล้วก็สามารถผสม น้ำนะครับใช้ผสมอาหารหรือว่าใช้สำหรับการแบบกรอกปากเพื่อถ่ายพยาธิแล้วก็ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงนะครับโดยเฉพาะแพะนะครับ เป็นตัวๆไปนะครับว่ามีสุขภาพ ที่ย่ำแย่เป็นบางตัวแล้วก็สามารถที่จะใช้แยกจากเพื่อนได้ นะครับถ่ายพยาธิแก้ผอมแห้งเจริญอาหารนะครับช่วยป้องกันหวัดนะครับก็แพะที่มีอาการไข้ก็สามารถลดไข้ได้ด้วยนะครับลดอาการท้องอืดท้องเสียนะครับเสริมแคลเซียมนะครับช่วยให้ขนให้ปีกสัตว์สวยงามขึ้นนะครับแล้วก็สามารถใช้กับแพะและก็สัตว์เลี้ยงได้ทั่วไปนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ใช้กับแพะที่ มีการตั้งท้อง แพะที่ตั้งท้องอ่อนๆหรือว่าตั้งท้อง2 เดือน3 เดือนนะครับหรือว่าท้องแก่ๆ ก็สามารถให้กินโดยปกติได้นะครับไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่มีอาการข้างเคียงนะครับ สำหรับแพะนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ใช้กับแพะนะครับก็แพะใกล้คลอดก็สามารถให้กินน้ำหมักได้ตามปกตินะครับการผสมน้ำก็มีขั้นตอนสำหรับการผสมนะครับเหมือนกับ EP ที่แล้วนี่สำหรับการแจ้งไปนะครับว่าขั้นตอนในการใช้งานเป็นอย่างไรครับ น้ำหมักสมาร์ทโกทนะครับสำหรับแพะอายุ 3-6 เดือน นะครับแบบกรอกปาก2 cc นะครับสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับแพะอายุ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับใช้3 cc นะครับสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะครับส่วนแพะอายุ 1 ปีขึ้นไปก็ใช้4 cc นะครับในการกรอกปากต่อ 1 ครั้งต่อ 1 สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นก็จะให้สุขภาพที่ดีของแพะไปนะครับส่วนวิธีการใช้แบบที่2นะครับการผสมน้ำนะครับการผสมน้ำเนี่ยแพะ 3-6 เดือนก็ผสมน้ำได้ 1-2 cc ต่อลิตรนะครับ หรือแพะที่มีอายุ 6 เดือนถึง 1 ปีก็ใช้ผสมน้ำ2 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ 1-2 cc ก็ได้นะครับแพะอายุเกิน 1 ปีขึ้นไปก็ใช้2 cc ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ในการผสมน้ำให้แพะกินต่อตัว ต่อลิตรนะครับก็ส่วนผสมที่จะทำให้พี่น้องที่ใช้น้ำ10 ลิตรก็ใช้10 cc เป็นต้นนะครับก็ ส่วนของการผสมอาหารนะครับแพะ 3-6 เดือน นะครับให้ใช้น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท5 cc ต่อ น้ำหนัก อาหารประมาณปริมาณโดยประมาณนะครับ5 กิโลกรัมก็ใช้ได้5 cc นะครับส่วนแพะอายุ 6 เดือนถึง 1 ปีก็ ใช้10 cc ต่อ ปริมาณอาหาร โดยประมาณนะครับ5 กิโลกรัมนะครับ อายุแพะ 1 ปีขึ้นไปนะครับใช้10 cc เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาหารก็จะประมาณไม่เกิน5 กิโลกรัมนะครับคลุกเคล้ากับอาหารนะครับสำหรับสมาร์ทโกทนะครับดีต่อสุขภาพแพะส่วนวิธีการใช้หรือการทดลองครั้งแรก แนะนำให้ทดลองเพื่อ ขั้นต่ำก่อนนะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับ แพะในการปรับตัวนะครับในการดื่มในการกินสมุนไพรสมาร์ทโกทเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็เกิดความชอบก่อนนะครับสำหรับแพะเบื้องต้นสัปดาห์ที่2แล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณในการ ให้นะครับจาก1เป็น2 cc เป็นต้นนะครับก็จะดูที่อาการดูที่สภาพของแพะ อาการป่วยของแพะหรือสุขภาพแพะบางตัวอาจจะไม่ดีแล้วก็อาจจะมีเพิ่มมีลดบ้างนะครับเป็นบางช่วงนั่นเองครับ การผสมอาหาร การผสมน้ำนะครับหรือว่าการกรอกปากนะครับก็ดีทั้ง3ส่วนสำหรับสุขภาพแพะโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับก็พูดถึงเรื่องน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทที่ เป็นสินค้าคุณภาพที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้ใช้กันสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะนั่นเองนะครับวันนี้กับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทก็เข้าไปที่เพจนะครับเพจ Facebook นะครับ บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับแล้วก็ ชื่อเพจก็คือ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับที่เบอร์ add ไลน์นะครับ0939654964สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจหรือติดต่อกันเข้ามาก็ตามที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ครับนี่คือถังน้ำหมักนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกทที่เราหมักนะครับ ลูกยอ นะครับบอระเพ็ดนะครับแล้วก็จะมีฟ้าทลายโจรนะครับแล้วก็อีกหลายๆชนิดนะครับกว่า10ชนิดสำหรับ สมุนไพรที่ดูแลสุขภาพสัตว์โดยตรงนะครับซึ่งเรานำมาผลิตเพื่อให้คุณภาพให้ได้มากที่สุดแล้วก็ขบวนการหมัก ให้ได้เวลาให้เป็นไปตามขบวนการที่กำหนดไว้นะครับซึ่ง แน่นอนครับเรื่องของสรรพคุณเรื่องของความปลอดภัยซึ่งเราให้ความใส่ใจในเรื่องของความสะอาด ของน้ำหมักนะครับแล้วก็ทั้งความสะอาดของสมุนไพรวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ก็ต้องสะอาดนะครับ โดยเฉพาะน้ำนะครับที่เราใช้ก็ต้องสะอาดเป็นที่หนึ่งนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีและก็ให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อสนองความต้องการนำเอาไปใช้ที่จะให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับกับสุขภาพแพะที่คุณรักนั่นเองนะครับวันนี้บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทสินค้าดีคุณภาพ ทั่วประเทศ นะครับทั่วโลกนะครับตอนนี้นะครับจัดจำหน่าย ที่ 0939654964 สมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพแพะ สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติพื้นบ้านนะครับภูมิปัญญาแบบโบราณที่ คนในสมัยก่อนที่นำมาใช้กับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยนะครับ แพะแกะวัวควายช้างม้าหมูสุนัขกระต่ายแมวเป็ดไก่นะครับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านหรือว่าสัตว์เศรษฐกิจของท่านได้ทุกอย่างนะครับ ทั้งการแก้ผอมแห้งนะครับเจริญอาหารป้องกันหวัด นะครับ ลดอาการการเป็นหวัดแล้วก็ลดท้องอืดนะครับท้องเสียแล้วก็ทั้งเป็นการเสริมแคลเซียมสำหรับสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับสามารถใช้กับแพะหรือว่าสัตว์เลี้ยงโดยทั่วไปนะครับ ข้อแนะนำในการใช้ นะครับสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทก็คือ นะครับให้เปิดฝาขวดนะครับสมมติว่าท่านเก็บไว้ สัก 1-2 สัปดาห์นะครับก็ให้ท่านเปิดฝาขวดนะครับเพื่อ ลดความดันลดแก๊สนะครับปริมาณของความดันในขวดนะครับลงหลังจากนั้นก็ปิดฝาเกลียวให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ตลอดนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับยิ่ง ขบวนการหมักของเราก็คือเป็นไปตามที่เรากำหนดนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็ ส่วนหนึ่งที่ทำให้มีคุณภาพหรือว่าสรรพคุณที่ดียิ่งขึ้นก็คือ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งได้คุณภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ทั้งสัตว์ท้องสัตว์ ใกล้คลอดหรือว่าสัตว์ ที่มีสุขภาพ ไม่ดีก็สามารถ กินได้ตลอดนะครับการผสมน้ำการผสมอาหารหรือว่าการกรอกปากนะครับสรรพคุณก็ตามที่แจ้งไปในรายละเอียดของทางเพจได้ด้วยนะครับก็เข้าไปติดตามทางเพจได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะ สั่งจองสอบถามรายละเอียดสอบถามทางเบอร์โดยตรงก็ได้นะครับสำหรับรายละเอียดในการใช้นะครับ 0939654964 ครับสมาร์ทโกทนะครับน้ำหมักสินค้าดีเพื่อ สุขภาพที่ดีของแพะและก็ทั้งสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับติดต่อสอบถามก็ตามที่แจ้งไปสำหรับ รายละเอียดต่างๆในการใช้สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ 0939654964 นะครับ EP นี้ครับขอบคุณมากครับช่องการแสงทองมีเดียชาแนลแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ